บทที่สี่ ตัวดำเนินการและนิพจน์ ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ ในภาษาซีมีตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์อยู่ด้วยกัน ห้า ตัว หนึ่ง การบวก สอง การลบ สาม การคูณ สี่ การหาร ห้า การหารเอาเศษ ภาษาซีจะไม่มีตัวดำเนินการที่ใช้สำหรับหาค่ายกกำลัง แต่จะใช้ฟังก์ชัน pow แทน ตัวดำเนินการยูนารี ตัวดำเนินการยูนารีประกอบด้วยตัวดำเนินการเพิ่มค่า ซึ่งใช้เครื่องหมายบวกบวก และตัวดำเนินการลดค่า ซึ่งใช้เครื่องหมายลบลบ ตัวดำเนินการเปรียบเทียบและตรรกะ ตัวดำเนินการเปรียบเทียบประกอบด้วย น้อยกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ มากกว่า มากกว่าหรือเท่ากับ เท่ากับ และไม่เท่ากับ สามารถเขียนอยู่ในรูปแบบของนิพจน์เพื่อการเปรียบเทียบค่า โดยผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นค่าตรรกะที่เป็นจริงหรือเป็นเท็จอย่างใดอย่างหนึ่ง ตัวดำเนินการระดับบิต ประกอบด้วย และ หรือ ไม่ใช่ ตัวดำเนินการระดับบิต ในภาษาซีได้ผนวกตัวดำเนินการระดับบิตในการจัดการข้อมูลภายใน ดังตัวอย่าง ซึ่งผลที่ได้จากตัวดำเนินการดังกล่าวจะเป็นไปตามตารางหาค่าความจริงตามด้านล่าง ตัวดำเนินการกำหนดค่า การกำหนดค่าให้กับตัวแปรโดยใช้รูปแบบของตัวดำเนินการกำหนดค่า สามารถเขียนได้ตามรูปแบบดังนี้ ตัวดำเนินการเงื่อนไข นำมาใช้เพื่อทดสอบค่านิพจน์ทางตรรกะว่าจริงหรือไม่ ดังรูปแบบ ตัวดำเนินการบอกขนาดชนิดข้อมูล ทำให้เราทราบว่าชนิดข้อมูลแต่ละชนิดที่อยู่มีขนาดเท่าใด สามารถทราบได้จากตัวดำเนินการ ไซออฟ ดังรูปแบบ ลำดับความสำคัญของตัวดำเนินการ จำเป็นต้องเรียนรู้ถึงลำดับการทำงานของตัวดำเนินการแต่ละตัว ว่าตัวใดมีความสำคัญสูง ตัวใดมีความสำคัญต่ำ เพื่อให้ผลลัพธ์ที่ได้จากการคำนวณเป็นไปอย่างถูกต้อง กรณีที่ตัวดำเนินการมีลำดับความสำคัญเท่ากัน ให้พิจารณาจากตัวดำเนินการที่มีมาก่อน ดังตัวอย่าง